สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยครับผม กับช่องวิถีบ้านนา นาทมชาแนล มื้อนี้ก็ลมหนาวครับผม ลมหอบความหนาวมาเยือน สองมื้อแล้ว นี่ก็มาท่งนาครับผม มาเลี้ยงควายคือเก่า แดดก็ขึ้นเต็มฟ้าอยู่ดอก แดดก็ได้ แต่ว่ามันบ่ฮ้อนครับผม เพราะว่าอากาศมันหนาว อุณหภูมิลด ลมไหวๆ อยู่นี่ บรรยากาศตอน 9 โมงกว่าๆ เลี้ยงอยู่ท่งเลาะน้ำพี้แหละครับ ก็ควายมันอยู่ใกล้น้ำบ่ได้ มันบ่คืองัว คราวเดียวมันก็ตากแดดแน่ มันก็ฮ้อนแดดแล้ว คันงัวน่ะอยู่ได้หมดมื้อ เลี้ยงเลาะน้ำไปนี่แหละครับผม เลาะไปเลาะมาอยู่นี่แหละ บ่ไกลบ้านนะครับ ออกมาเลี้ยงควายพี่น้อง มาเจองู งูสา หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่างูทางมะพร้าว มันขวางทางพอดี ค้อนอยู่ในมือฟาดเอาแต่พี่น้อง ตายเสร็จขอรอเลย ตัวบักใหญ่ยาวอยู่ประมาณเมตรกว่า ไปไปไป นำทางนะ พาหมาน้อยมาเลี้ยงควายนำมื้อนี้ หมาน้อยที่เขาเจ้าเอาไปถิ่มนะครับ คลิปก่อนๆ นะครับ คลิปก่อนๆ ที่ไปพ้อตอนน้อยๆ ครับ ตอนนี้เก็บมาเลี้ยง มันก็ใหญ่แล้วครับ ก็เลยสิพามันออกไปเลี้ยงควายนำ ไปมื้อนี้มื้อแรก สิได้อุ้มกลับคืนบ่เป็นหยัง แล่นเข้าคักๆ สิได้อุ้มกลับคืนในบาด ตอนนี้ อันแม่นเปรียบเด็กน้อยก็คืออยากรู้อยากเห็น บ่เมื่อย แต่ขากลับนี่ย้านได้อุ้มอยู่ สามโตพี่น้อง หมาเมียหมดเลย รอดตายมาแล้ว ว่ามันสิบ่รอดมาเป็นขี้เรื้อนครับ ขี้เรื้อนเต็ม ซื้อยาซื้อหยังมาใส่มันก็หายแล้วพี่น้อง หายแล้ว ขนมันขึ้นมา ขึ้นเบิดแล้ว พาไปเลี้ยงควายลองเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด ตัวยังบ่ทันใหญ่ปานใด หัดไว้แต่น้อยครับ พอใหญ่ขึ้นมานี่ เวลาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้ว จั่งบ่ได้เอิ้น เห็นคนย่างออกท่งก็แล่นนำก้นโลดนะ อันนี้คือฝึกไว้แต่น้อยก่อน มาลุ้นเอาตอนขากลับเด้อ ถ้าสิได้ สิแล่นนำก้นหรือสิได้อุ้ม โอ้ เก่งขนาดพี่น้อง บ่ได้อุ้มไป ไปเลี้ยงควายนำ บ่ได้อุ้มเลย แต่ว่าเซาแม่หม่องใดหลับหม่องหั้น <laughs> คักขนาด ว่าแต่หยุดเซาไง เซาห่มแหน่จักหน่อย หลับ ค่ำแล้วพี่น้อง เข้าบ้านแล้ว มาถึงบ้านแล้ว มื้ออื่นก็จะไปเลี้ยงนำอีกคือเก่าหั่นล่ะ ฝึกไว้แต่น้อย ออกท่งออกท่ามันมีหมาติดไปนำจักสองสามตัว หาไล่นกไล่หนู อ้าว มีหมาพรานติดนำ มันก็เข้าท่าเด้อพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้มื้อแรกครับ เที่ยวไปฝึก แต่ก็จะไปฝึกทุกมื้อครับ ฝึกเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้ครับผม ค่ำละ จะ 5 โมงละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนะครับเด้อ พ้อกันคลิปต่อไปครับผม